สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้เกรซจะมาอ่านนิทาน AI เรื่อง มิ้นกับปาร์ตี้ฟองสบู่มหัศจรรย์ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่า เรื่องมันจะเป็นยังไง มาฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ท้องทะเลสีครามสดใส มีอาณาจักรปะการังที่ชื่อว่าปะการังปุยนุ่ม แย่แล้ว ฉันจะไปงานเต้นรำยังไงถ้าเต้นไม่เป็น มิ้นบ่นกับเพื่อนซี้ของเขาที่กำลังง่วนอยู่กับการลับกล้ามให้คมกริบ ไม่ต้องห่วงมิ้น ปูเปี้ยวพูด ฉันมีแผนเด็ด แผนของปูเปี้ยวคือ พาไปหานางฟ้าปลาปากกระเป้า ที่ชื่อว่านางฟ้าปักกี้จัง
Okay.
ขึ้นชื่อเรื่องเวทมนต์แปลกๆ บางครั้งก็ใช้ได้ผล บางครั้งก็แล้วแต่ดวง เมื่อไปถึงบ้านของปักกี้จัง ซึ่งเป็นกระบอกไม้ไผ่ยักษ์ที่ลอยตุ๊บป่องอยู่ท่ามกลางสาหร่ายทะเล ปักกี้จังออกมาพร้อมกับแว่นตากลมโตและรอยยิ้มกว้าง มีอะไรให้ฉันช่วยจ๊ะ เธอถาม มิ้นเล่าปัญหาของเขาให้ฟัง ปักกี้จังพยักหน้างึกงึกแล้วร่ายคาถา ปุ๊กปิ๊กปลาหมึก สายเอวพลิ้ว จงเต้นรำให้เก่งกาจดุดังนางพญาหอยนางรม ทันใดนั้นเองก็เกิดประกายวิบวับรอบตัวมิ้น มิ้นรู้สึกว่าขาของเขาไม่พันกันอีกต่อไปแล้ว
Wow.
เขาลองขยับตัวดู ปรากฏว่าเขาเต้นได้พลิ้วไหวอย่างน่าเหลือเชื่อ เขาหมุนตัว กระโดด และส่ายเอวได้อย่างเป็นจังหวะ ว้าว สุดยอดไปเลย มินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดีใจ แต่แล้วปักกี้จังก็หัวเราะคิกคัก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คาถานี้มีผลข้างเคียงนะจ๊ะเจ้าหมึกจ๋า ผลข้างเคียงก็คือ ทุกครั้งที่มิ้นเต้นรำ หมวกปาร์ตี้ของเขาจะปล่อยฟองสบู่หลากสีสันออกมา และฟองสบู่เหล่านั้นก็จะลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ ทำให้ชาวประมงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสัญลักษณ์เรียกขอความช่วยเหลือนั่นเอง ในคืนวันงานเต้นรำ มิ้นไปถึงปราสาทเปลือกหอยด้วยความมั่นใจ เขาก้าวเข้าสู่ฟลอร์เต้นรำและเริ่มโชว์ลีลาสุดพริ้วทันที ผู้คนใต้ทะเลต่างฮือฮาในความสามารถของเขา แต่แล้วฟองสบู่ก็เริ่มพวยพุ่งออกมาจากหมวกของเขาเต็มไปหมด ไม่นานนัก เรือประมงนับสิบลำก็แล่นมายังผิวน้ำด้านบน พร้อมกับสปอตไลท์ส่องลงมา เหล่าสัตว์น้ำใต้ทะเลต่างตกใจและหยุดเต้นรำทันที ราชินีเมอร์เมดเมโลดี้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนสร้างความปั่นป่วนนี้ มินรู้สึกอับอายมาก แต่เขาก็กล้าหาญพอที่จะสารภาพ เป็นฝีมือของข้าพเจ้าเองพะยะค่ะราชินี ข้าพเจ้าแค่ต้องการเต้นรำให้เป็นแต่คาถาของนางฟ้าปักกี้จังมีผลข้างเคียงค่ะ ราชินีเมโลดี้มองไปที่ฟองสบู่หลากสีสันที่ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วทรงยิ้มแย้ม นี่มันช่างเป็นงานเต้นรำที่น่าจดจำอะไรอย่างนี้ ฟองสบู่เหล่านี้ช่างสวยงามเหลือเกิน ถือว่าเป็นสีสันของงานนี้ก็แล้วกัน แล้วราชินีก็ทรงประกาศ ทุกคนได้เวลาเต้นรำกับฟองสบู่แล้ว หลังจากนั้นทุกคนในงานก็เริ่มเต้นรำอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางฟองสบู่ที่พวยพุ่งออกมาจากหมวกของมิ้น งานเต้นรำนั้นกลายเป็นตำนานแห่งความสนุกสนาน และเวทมนต์ที่ไม่มีเหมือนใคร ส่วนมิ้นเขาก็กลายเป็นปลาหมึกที่มีชื่อเสียงที่สุดในอาณาจักรปะการังปุยนุ่ม ไม่ใช่แค่เพราะเขาเต้นเก่ง แต่เป็นเพราะเขาสร้างสีสันและความสุขให้กับทุกคนด้วยฟองสบู่มหัศจรรย์ของเขา และทุกๆปี ชาวประมงก็จะรู้ดีว่าเมื่อเห็นฟองสบู่หลากสีสันลอยขึ้นมาจากใต้ทะเล นั่นหมายความว่างานเต้นรำสุดหรรษาของราชินีเมอร์เมดได้เริ่มขึ้นแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง การยอมรับและภูมิใจในความแตกต่าง สอง ความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง สาม ความเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สี่ ความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน สรุปสั้นๆก็คือ จงกล้าที่จะเป็นตัวเอง ยอมรับในความผิด และมองความสวยงามในทุกอุปสรรค เพราะสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง อาจเป็นสิ่งเดียวกับที่เราทำให้โลกนี้สดใสได้ค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
Okay. Yahoo!